ถ้าเอาเลข 8 ขึ้นหน้าในเบอร์โทรศัพท์ครับเขาบอกคุณจะดุจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ จริงไหมอยากรู้ชมคลิปนี้ครับ เรื่องนี้มีคนพูดเยอะมาก บางคนบอกใช้แล้วดุใช้แล้วทะเลาะสำหรับผมที่เชื่อเรื่องเบอร์ผมรู้แหละว่ามันมีอิทธิพลบางอย่าง มันมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ถูกปรับเปลี่ยน แต่มันต้องดูคนด้วยครับ บางคนสมมตินะคนที่มีนิสัยหยาบอยู่แล้วดุอยู่แล้วเอะอะเจอใครก็ต่อยตีท้าไปทั่ว ผมถามว่าใช้เลข 8 ขึ้นหน้าสำหรับเขาจะรู้สึกอะไรครับแต่ถ้าถามว่าใช้แล้วมันดุขึ้นจนคนไม่กล้าเข้าใกล้ มันก็ไม่จริงจะบอกว่าเป็นที่เบอร์อย่างเดียวก็ไม่ใช่ทั้งหมด ผมว่ามันมีองค์ประกอบอื่นร่วม ส่วนถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเอ้ยใช้แล้วมันรู้สึกดุขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเจอในกรณีของคนที่เขาเป็นคนเรียบร้อยมากๆ เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะมีลักษณะสงบ หรือว่าดูแบบดูไม่ใช่คนดุอะแต่พอใช้ปั๊บเนี่ยมันเริ่มมีความรู้สึกเอ้ยอารมณ์ร้อนขึ้น พูดจาแข็งกระด้างมากขึ้น อย่างเงี้ยครับมีโอกาส แต่ถ้าบอกว่าใช้เลข 8 ขึ้นหน้าแล้วดุจนไม่มีคนเข้าใกล้เนี่ยคุณต้องรู้ตัวก่อนว่าคุณเป็นคน stage ไหน มันเหมือนน้ำจะเต็มแก้ว คุณอยู่แบบระดับจะเต็มไหมหรือว่าปิ่มแล้วแล้วบางคนคือดุอยู่แล้วใจร้อนอยู่แล้ว ไปใช้ปั๊บรู้สึกกลายเป็นโหดกว่าเดิมล้นสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะเลือกเบอร์ คุณควรมีที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญมากพอ ถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องเบอร์มากกว่านี้ครับทัก inbox มาขอปรึกษากันครับฟรีนะ